กิตติ ดัสกรที่มีผลงานปิดตำนานดาวร้ายกิตติ ดัสกรเสียชีวิตแล้วล่ะค่ะดารานักแสดงวัยเก่าในวันนี้เราจะมาพูดถึงดารานักแสดงอีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถอยู่ในวงการบันเทิงมานานแสนนานละค่ะเรียกได้ว่าถ้าจะพูดถึงผลงานเขาล่ะก็มีผลงานออกมาเยอะแยะอย่างมากมายดาวร้ายชื่อดังอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงก็คือปี๊ดกิตติ ดัสกรหรือชื่อจริงตามบัตรประชาชนชื่อว่ากิตติกลิ่นเกลี้ยงน้องชายนักแสดงดาวร้ายชื่อดังอย่างดามดัสกรเสียชีวิตอย่างสงบแล้วล่ะค่ะหลังจากป่วยเป็นอัมพฤกษ์จากอุบัติเหตุรถยนต์ตกคลองเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและก็แพทย์ตรวจพบว่ามีโรคแทรกซ้อนทั้งยังมีความดันเบาหวานที่สำคัญยังมีอาการอัมพาตขาไม่มีแรงปากเริ่มเบี้ยวต้องรักษาอาการที่โรงพยาบาลอยู่ระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็เลือกที่จะกลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านใช้วิธีการรักษาแบบเลือกจนในที่สุดจากไปแล้วอย่างสงบในคืนที่ผ่านมาอายุได้ เจ็ดสิบ ปีค่ะโดยมีพิธีการรดน้ำศพในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา สิบห้านาฬิกา ณ วัดเชิงหวายทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ